สวัสดีครับ ไม้ริมทาง Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการผ่าหัวบอนสีหงษ์หยกนะครับ ว่าจะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ
ก่อนอื่นเราต้องเอาบอนสีที่เราต้องการผ่าหัวออกจากกระถางก่อนนะครับ
ก็ให้เราเล็ง ระหว่าง ส่วนนี้นะฮะกับตรงนี้นะฮะให้มีตัดเขาออกไปให้มีให้มีรากติดไปด้วยนะครับ ผมจะตัดเขาออกมาแบบนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็วางเขาไว้ก่อนนะครับ ส่วนนี้จะเป็นหัวที่เราได้นะครับ ให้เราจะเห็นว่ามีเขี้ยวติดมาด้วยนะครับนี่ ถ้าเราเลือกผ่าหัวที่มีเขี้ยวติดเนี่ยโอกาสรอดเขาจะสูงมากเลยนะครับ จากนั้นก็ให้เราล้างน้ำนิดนึงนะครับแล้วก็ให้ตัด รากออกไปด้วย เพราะว่ารากเขาจะไม่มีประโยชน์แล้วครับตอนนี้ครับ จากนั้นให้แช่ลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะฮะ ข้อสำหรับการผ่านะครับให้เรา เลือกผ่าลงไปตรงกลางนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เลี่ยงเขี้ยวด้วยนะครับให้เลี่ยงเขี้ยวเขาด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ กดลงไปครับ ก็ นี่ครับ แค่นี้จะได้สี่ส่วนนะฮะ แบบนี้นะฮะ เราจะได้มาในลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นให้เราล้างยางเขาออกนะครับยางที่คันๆเขาออกก่อนครับ การที่เราผ่าหัวออกมาแบบนี้ต้องไม่ให้เขาเล็กเกินไปนะครับ ไม่เช่นนั้นอาจจะเน่าหรือว่าแห้งไปนะครับ และที่สำคัญยิ่งถ้าเขาติดเขี้ยว เขาจะมีโอกาสรอดสูงมากครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เราเตรียม อุปกรณ์การปลูกนะครับ ต้องเลือกอุปกรณ์ที่ สามารถปิดฝาอบได้นะครับ ถ้าแบบนี้เขาจะโตไวนะครับ ส่วนดินข้างล่างผมเลือกเป็นพีทมอสนะครับ พีทมอสล้วนๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ให้เราวางลงไปลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรา ใช้ฟอกกี้เป็นตัวพ่นน้ำให้กับเขานะครับ เราจะพรมน้ำให้เขาครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็เปิดดูอีกทีนึงครับ ถึงถ้าเกิดแห้งแล้วถึงจะพรมน้ำอีกนะครับ ให้เปียกเลยนะครับ จากนั้นให้ปิดฝาครับ แบบนี้ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ จากนั้นให้เราเอาไปวางไว้ในพื้นที่ที่มีแสงแดดรำไรนะครับ อย่าให้โดนแดดโดยตรงนะครับ แล้วก็ไม่ร่มจนเกินไปนะครับ ให้มีพอมีแสงแดดบ้างนะครับ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทิ้งไว้ให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ และหากมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย อ่า แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ